สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพอกันที่ข้าพี่น้องก็ส่งสาวบัวไลพี่น้องเลย พบพอกันยาม สวยๆพี่น้องเลย เฮามาเที่ยงนี่เลยพี่น้องเลย เที่ยงกับสมว่าเที่ยงเที่ยงก็เป็นเฮือนพี่น้องเลย น้ำผักน้ำแรกผลก็ได้สังกะสี เมื่อคืนนี้ใครไหนแต่ฝนตกบ่แห้ง หามาเฮือน มาสั่งเฮือนเอิ้นเฮือนพี่น้อง เฮือนบ่ซิง กับอันสารลำไพบ่อะป้าต้องเบิ่งในรถนะนะ เบิ่งหาม หยุด ป้าด <laughs> ขี่อันนี้ไปซื้อขนมนะ บ่ พากันมาแต่ใส่ มาแต่หน้าไม่เท่า รถก็พี่น้อง ตีนก็หอบบ่มี
เอา
อิหยังก็บ่มี
รถคันเดียวรถคนสามคนให้ไรน่ะ ไปซื้อ
รถคันเดียว
ไปซื้อขนมจะว่าผู้นี้ก็แล่
ไปซื้อขนมก็ขี่อันนี้พี่น้อง
ผู้พ่อว่าตายแล้วกูแล่ว่าซั่นกูขี่รถแล้วใกล้แล้วผู้นี้แล่นำไปซื้อขนมอยู่เรือนหลังน่ะ
นี่นะ อืมนี่นะนี่ มือในตีนก็หอบบ่มี
นี่นี่น่ะนี่
โหดโพ มีแต่กง ตีนบ่ได้มี
ค่อยๆ ขี่ได้จังไหนเนาะอ่ะนะ
คนสามสี่คนแบบว่าจูงเอาบ่เนี่ย
มาอะไรทุกคนสามคนอะไรอะไรอะไรนะ พากันย่างเล่าเลย บอก ก็เรียกว่า ซ่อนก็เรียกมึงแบบ
ต้ม
ขี่จะเป็นหนังอะไร
อันนี้มองหนึ่งเขาได้พี่น้องเนี่ยมองหนึ่งเขาอันนี้นะ หนึ่งเขาเต้ากับบ่มีเอียงกับบ่มี พ่อไปใช่สะ
ขี่ไปได้จังไรวะ
จักเขาขี่ได้แนวใด
ฮะ
ก็มันถีบได้ก็ไป
ขี่ไปได้จังไรวะรถ
มันจะบ่เคินหนาบ่เนาะ
มันบอกว่าแต่แต่รถเนาะนะรถมันหัวแล้วนี่ขี่จนบ่อยากไปอันนี้แห่งไหนบอกมีแต่กงมันไม่ได้ขี่ไปได้จังไรื
อ ม
เออ โอ้เป็นหูมันเอาเอาชื่อใหม่
เบิ่งหูอดเบิ่งมวยอีกเด้อพี่น้อง ฮึ บ่แม่นเอาอันนี้บ่ฮองนะ เอาอันนี้บ่ฮองนะ ฮึ นี่นะนี่
สังเกตพี่น้องเอ้ยเบิ่งในมวยก็มวยหนึ่งเขา
จังหวะ
บัดนี้พี่น้อง
จับดู
มวยหนึ่งเขาพี่น้อง
อืม เอาอันทุงอันนั้นแหละห้องนะ ย่อมาด้วย โพดโพ
สังเกตพี่น้อง คือ คือผู้ดังคนนี่บ่ได้กินเลย
พี่ให้มานั่งพี่ก็ได้ นั่งมองเก่า กินข้าวก็ยังมื้อนี้นะ
แกงหน่อไม้
อืมเพิ่นกินแกงหน่อไม้
เรื่องหมอเลย
อืมไปหาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้
เมื่อวานนี้อัน หุงข้าวเอ็นมาข้าวใส่นี่ได้กระติกนี่น้อย
กระติก
จักถ้วยแต่ละเถื่อนะ
สองสามถ้วย
สบายดีสบายดีไหมลูก
สบายดี
พี่มานั่งพี่ลูกร้อยมานั่งพี่ นั่งนะแม่พี่
สบายดีดูเป็นบ่อนี่
สบายดีไหมลูก
นี่สิพาเห็ดสิพาเห็ด
ฉันบ่ได้กินขนมได้
นกเอามานั่งบังกันยังนก
มาพี่ลูกเด้เด้เด้เป็นเลย
เออจะมานี่มานี่นะ
ยังมาพี่ลูกล่ะอืม
เอามาได้แม่
มาผู้ทางหลังนะลูกล่ะ อายเมื่อวานนี่ก็อาย
นกแม่ สบายดีสบายดี
อืม โหนมนะแม่ผู้ทางหลังนะลูกบ่ให้กินขนมได้
คนนี้
คนดี
ผู้บ่าวอาย
ผู้บ่าวอาย ส่งกับบ่มีอันนี้ก็เสื้อผ้ากับบ่มีพี่น้องเอ้ยผู้น้อยๆนี่ก็ เสื้อผ้ากับบ่มี
อ้าว
อืมแม่นหยังบัด ให้มิมี่จัดการเอาขนมให้
อ่าเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเห็นไหม
เพิ่นก็ขาดแคลน แก้ให้รถ แก้ให้รถต้อง
ก็ลูกคน
ให้เพิ่นกินรถแก้ให้รถ แก้รถขนม
บอกขนม
มานั่งได้ไหมลูก
บอกได้ไหม บ่อยากแล้วแล้วกินอะไรนี่
มานั่งได้ไหมผู้ทางหลังนะ แก้ให้รถแก้กินรถ
ใช้ผู้ทางหลังนี่บ่อยากไม่ผัวนั่นดิ
เอากระแจรถนะเสีย
ทางหลังนี่บ่อยากนี่เนาะ
เอาผู้นี้นะสิบสอง ผู้นี้ผู้ที่ผู้ที่สาม
สามที่สี่ผู้นี้
ที่สามนะจักปีแล้วก็
ผู้ใด
ผู้ที่สาม
ไม่
หาหาปี ผู้นี้เด้
สามที่สี่ลง
ประมาณสี่
ผู้ใหญ่น่ะไปบวชเนาะไปบวช
ใช่
ไปบวชแบบแบบแบบอีตัวอีดูต้นแม่ ครอบครัวกับเจ้านี่นะ นบนบนบ ใจเด้อ
<laughs> ได้กิน พี่ต้องมานั่งพี่ ขอบใจเด้อ ผู้สนามบอกกินบ่ ต้องกิน แล้วยังเห็นยังมาทางนอกพี่ลูกทางอกสาวพี่ยังเอาอยู่ โอ้ย ผอม เนี่ย อืม เอิญมาเอาเลยไหม นั่นแหละหกอัดพุ่นเนี่ย เอาแบ่งให้พวนมาเลี้ยงงัวน้ำพอน้ำแม่ผู้ เพิ่นมาเลี้ยงงัว เอาแบ่งให้เพิ่น
ปั้นกันเนาะ
แบ่งให้ เอาไปให้น้องผู้เด้อ ผู้นี้ประมาณสี่สี่ปีสามปี หอดบ่
เออหมดหมด
ประมาณสามปี
เขาก็ลง
<laughs> ลูกหลายจนลง
ลูกหลาย
ลูกหลายป้าพี่น้องเอ้ยลูกหลาย
ลูกหลายพวกเออ
ลูกหลาย
ฉันบ่จักบ่จื้อบ่จื้อ
จงบ่จักบ่จือ ว่าผู้ใดได้จักปีผู้ใดได้จักปี
จนบ่จักบ่จือ
อันนี้อันนี้
ฉันบ่จื้อ
เอาเอาไว้ดังไฟลูกนี่
ไปหาที่ห้องตลาด กินกันไป
รถถีกับบ่มีรถถีก็คือเห็นนะพี่น้อง
บางทีก็มีแต่กงเนาะป้าน่ะยังจักคน
กง
ขี่ไป
สี่คนหาคนบ่บุหรี่
เอาขนมมาให้
เอา
บ่กินบ่น่ะบัดขนมน่ะ
มาแม่ฮะมากินขนมลูก
ทำอะไรกัน
มื้ออันจักมื้อแล้วบ่ได้กินอันขนมนะหลายมื้อ
ลายมือ
บ่มีเงินซื้อพี่น้อง
มีเงินซื้อให้กิน
บ่มีเงินซื้อให้กินมื้อ
ไปเวลาไปนั่น เห็นหมูกินหมูหายบ่เหรอ
บ่บ่ได้หาย
หึ
อืม
บ่ได้หายหักเบิ่งปากเขา
อืมคือน้ำลายเอาเนาะ
โอ้ย
อืม
เป็นตากะบะอับ
คือน้ำลายเอา
อืม อืมคือน้ำลายเอาเนาะในในบ่มีเงินซื้อเนาะ
เบิ่งปากหมู่ให้แล้วบ่มีเงินซื้อให้กิน
อืม
อืม นี่แต่ว่าว่าอัน
นี่ นี่นี่
พี่น้องเพิ่นเว้าสู่ฟังเมื่อวาน
หากว่าอยู่บ่ว่าอยากกิน
ว่าอยู่
เออเว้าเว้ากับ
ว่าอยู่บ่มีเงินเลยก็ยา
เออยังหูจัก
อืม
รู้จักว่าพ่อแม่บ่มีเงินให้ซื้อให้กินแล้ว
ความ
อืม
ก็บ่กิน
อืม
ตั้งเสือมาขอแม่แม่ว่าบ่มีเงิน
อืมพี่ร้อยมานั่ง
แล้วก็ยา
นั่งลงพี่แล้วลูก
ก็เบิ่งให้แล้วปากหมู่ก็ได้
อืม
อืม ฮะผู้ผู้อยู่หลังนะหอบอันมาหมู่ฉันบ่
บ่
อายผู้บ่าวอาย
อ่า
อันเงินแต่เพิ่น
มียิงซองบ่เหรอ
มีสองชายสี่
ชายสี่
ผู้นี้น่ะสองเดือนปลายใช่ปะ
สองเดือนปลาย
ผู้ทางหลังน่ะประมาณสองปี
สองปีปลาย
นะ ไหลเลี่ยกันแบบ นั่นเลยนะ
อืม
ไหลเลี่ยกันลงมาเลย บ่คิดอยากหายคนบ่
อยากให้
คิดฮอดบ่
อยากให้หักคิดฮอด
เขาเจ้าก็สิอยากได้อีเนาะ
ถ้าสมมุติสมมุติ
อยากได้แค่เจ้าอยากได้อีคนนี้นะฮะ
อืม
หักให้บ่ได้อีคนใหญ่เลยอีต้นคิดฮอด
อืม
ก็ถูกไปว่าชู้แม่ก็พอ
ถูก
ห้างพัง
อืมถูก
กินข้าวกันยังแต่ละมื้อไปจับแจ่วอยู่บ่ได้กินกับเกลืออยู่บ่ ฮะ
จีเขาบอกไหม
โอ้ยจีเขา
ที่เขาก็บ่ ความหมายก็สิกินกับเกลือหั่นแหละพี่น้องของแนว
มองเกลือ
ก็ใส่เกลือเนาะใส่เกลือแล้วก็อืม
มองเกลือ มองเกลือจีสะไพ
แหละจังว่าความหมายก็สิกินกับเกลือหั่นแหละ
กิน
เขาจีของเราเนี่ยจีเอาเนาะมันบ่ได้มีหยังมีแต่เกลือ
อืม
มาในแม่ลูกฮะทางหลังนะมาในแม่
นั่นบัดนี้
ไปพ่อโอ้ย
แต่ก็จะมาที่
นั่นนี่ คนก็จะให้เพาะคือกันเพิ่นก็แพงเพาะ
เป็นห่วง เป็นห่วงพ่อแพงพ่อ อันเงี้ยแต่ว่าเอาซอส
บอกแม่ขอบใจเด้อเอาขนมมาหา บอกนะแม่
เงี้ยแต่ซอสเมื่อวานว่าอันไปขายบักโม่ กะลุบ เป็นหนีเป็นสินเขา
นี่แหละ หาเงินกะ
ชีวิต
บ่ได้
เราก็สู้เต็มที่แหละ
ลูก
เราก็สู้พอแห้ง
สู่เพื่อลูก ลูกหลาย
คือเอาลูกหลาย คือเอาลูกหลายคุ้มบ่ได้บ่
คุ้มบ่ได้
อืม
คุ้มเลยเป็นเมื่อยเป็นเวียงเป็นวิน
อืม
แต่ถือผ้าผู้นี้ก็
อืม
ยังอันแม่ก็ยังเป็นไอ จนว่า จนว่าโอ้ยเขาเจ้าบอกให้ไปหาหมอหักบ่ได้ไป
อืม
บ่มีเงินแล้วก็เลยบ่ได้ไป กินหักไม้หักตอกไปแล้วเปลือกกิ๊กเปลือกกุ้งอะไร
อืม อืมอืม
ยำของผาดไปแล้วน้ำป่าน้ำโคกอะไร
อืม กินไป
กินไปพอทุเลามันบ่ไอเลยก็ยาว่ะ
อืม
ผัดผาดก็กิน
อืม
หักไม้ก็ได้
มันไม่ก็ได้มัน
ไปปลูกหมูไปอันนั้นน่ะกะลุกบ่
บ่ได้ของแนวทึ่นหมู่
อืม อืม
ไปกับ
ไปเลย
มาได้แล้วก็ขายกับใส่อันนี้ก็บ่จบ
อืม
เป็นหนี้เป็นสิน
อืม
แน่พี่น้องเอ้ยวาสนาเนาะมันวาสนา
อืม
บ่เงินบ่มีไปปลูกหมูก็ยังว่ายังว่าลุกยังไปหนีต่ออีก
อืม
ยังเป็นหนี้เป็นสินเพิ่น
เป็นหนีต่อ อ้าวได้
เป็นหนี้เป็นสิน
มาทึ่นหมู่มาขะเนาะ
ออกน้ำมาได้ไหมฮัมอยู่ทางหลังแม่นะ
อิหยังก็เป็นคุยเป็นอิหยังก็ของเพิ่น
มาได้ไหมผู้พ่อมาเลย
ออกมา มานั่งตักพ่อพี่ไว้
มันมานั่งจักพอ
เอ้านี่ขนมนี่
มาตั้งนางตักน้ำพ่อพี่ไว้
มาไว้
นี่แต่ว่าว่าพี่น้องเพิ่นว่าว่าสุพังเมื่อวานนี่
มาใช้น้ำมา
เพิ่นว่าไข่เนื้อไข่สองหน่วยกินเบิดครอบครัว ยอมกินได้จังอิ่ม
แล้วจังอิ่ม หึไข่ช่องหน่วยเลย
ขวดใส่น้ำละลาย
ฮะ
ขวดใส่น้ำละลายหน่อย
มึงไงพี่น้อง
ผัวใส่น้ำหลายๆ
บ่มีเงินเนาะซื้อไข่ช่องหน่วยขวดชนะมันลายจับน้ำเอา
บ่มีเงิน
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นถูกแต่เพิ่นก็บ่ไปเบียดเบียนไผพี่น้อง หาโดยน้ำผักน้ำแรงเจ้าของ
สู้เพื่อลูก
อือ ถูกเพื่อลูกเพื่อเต้า
เพื่อนี้บ่ตลับจ้างรับหยังก็ไปบ่
ไปอยู่
คันไปเพิ่นคันเพิ่นมาจ้างก็ไปพอได้ซื้อข้าวกิน
แล้วก็อยู่ก็กิน
อืม
อืม
ซื้อข้าวกิน
มาพอได้ซื้อข้าวสู่ลูกสู่เมียและกิน
ซื้อพริกแป้งนัว
อืม
กินเบิด
ในครอบครัวนั่นแหละ
พอสิได้คือกัน
ถ้าใครเนี่ยแต่ผู้นั่นไปอยู่วัด
ขันเฮือนซ่านคือพี่น้องเห็นนี่แหล้ว
อืม
อยู่ปันอยู่ประเดี๋ยวนี้เนาะ
อยู่ไปบัดฝนตกแล้วก็พากันลงตาราง
อืม
บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่เทิงมันเปียก
เปียกในเที่ยง
เสื้อผ้าลูกกับฝนตกกับเปียกเบิดตื่นเช้ามาแล้วก็มันแดดแสงแดดออกแล้วก็ ไปตากให้เพิ่น พอได้นุ่ง
เที่ยง เที่ยงเพิ่นก็โอนเอ็ดโอนเอ็ดในเวลาฝนมาก็ดิพายุมาก็อยู่บ่ได้
เปียกอยู่บ่ได้เกิดลมเกิด
จักมัน
ลูกลงอยู่ตาราง
ฝนกะ
จักมันสิปลิวยามใด อืมคือสิแซ่บกันเนาะแซ่บบ่ อืม
ยอมกินลูกเอาไว้กินมื้อหน้า
อ่า
ยอมกิน
อ่าเอาเครื่อง
ยอมกิน
เครื่อง
เครื่องอะไรนี่ สิมียังเสียงเราก็ดิ
อืมเนี่ย
และคือตาพี่น้องวันนี้แหล้ว
เสื้อผ้าหนาแพรก็บ่มี
เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
เสื้อมันเอามาให้เมื่อวานได้สิ
เออ
เสื้อผ้าเพิ่นมาแจกให้ว่านนี้
นี่ก็เป็นมาแจกว่านนี้
อืม
อะไร
เออ
นี่เขาก็มุกขอบใจ
ซื้อเอามาให้
เออ
ละลายนี่
ว่าหนึ่งคน
ผมมกขอบใจผู้ใจ
อืม
มันใจดี
ใจบุญใจดีแหละเออ
อืม วานนี้เห็นเพิ่นบ่มีแล้วเอามาแจก
เฮาก็ เฮาก็บ่มีหลายเนาะเฮาก็ ให้ซำเฮามีนั่นแหละ
เลย
จอยเรือกันไปฮะนะ
อืม
ไปจ้าเพิ่น
อืม
แม่เหมาะแม่แม่นั่นนี่คือ
อืม
อืม
ลูกหลายเนาะ
หิวข้าวมาแล้วก็กินข้าวดีดอก
อืม
จำเกลือกินแล้วไผแล้วมัน
แม่หาบ่ทัน
หาบ่ทันพ่อแม่หาบ่ทันนั่นเถอะ
อืม
จะสิไปหาหยังเนาะ
อืมอืม
อยู่บ้านเฮาไปหาหยังของจิรอก็อึดเลยของมื้อนี่นะ
กิน กินผักกินหญ้าไปธรรมชาติน้ำป่าน้ำดงนั่นแหละ
อืม
อืม กินพ่อน
กินของพื้นเมืองเฮานี่แหละกินผักกินหญ้า
พออยู่ได้พอ
พอได้อยู่
อืม
นี่แหละพี่น้องโชคชะตา วาสนาของเฮาอนาคตของเฮามันแนมบ่เห็น
แม่น
บางคนก็เป็นคนรวยเป็นคนทุกข์ เคยเป็นคนรวยผัดทุกข์
นั่นแหละ
จากทุกข์ผัดกลายเป็นคนรวยก็มีมันบ่ฮู้อนาคต
อืม เฮาก็หาหมู่หาหาได้ก็เนาะนี่นี่ใน
อืม
หาก็บ่ได้
วาสนา
อืม
ก็หาผัวก็หา
หาเพื่อ
ลูกมังมู่ก็มันหักลุก
หามาก็
อืม
ปลูกก็บ่ได้
มันบ่ได้มันขึ้นหมู่มา
ปลูกก็เอาทุนหมู่
ได้
มาแล้วขายก็ให้เพิ่นเบิดเพิ่นก็ได้
อืม
ยืมหมู่เนาะ
ยืมหมู่
อาบน้ำก็อาบน้ำพายนี่นะกอกก็กอกบ่มี
อาบน้ำน้ำน้องน้ำนี่แหละบ่มีกอก
ไปขุดสางกันจนมือโพงสองผัวเมีย
อันนี้เป็นแบบอันนี้เนี่ยเป็นเฮือนเป็นเทียงเหรอจ๊ะพี่น้อง
เพื่อนกับแมน
เฮือนอันนี้เฮือน
เพื่อนกับแม่
เพื่อนกับ
ก็แม่น
เสียงกับแม่
แมน
นั่นแหละทำเฮือน
มาอยู่หน้า
เฮือนทำเฮือนทำเทียงเลยอันนี้เนี่ยของเราบ่ได้มีหยัง
และ และมีหยังเป็นของตัวเองบ่บ่มีบ่
บ่มีหยัง
มีแต่เถียงนี้
มีแต่เที่ยงนี่แหละของช้างกับผัวกับเมียกะ
อืม
บ่ได้หยัง
แล้วบ่มีหยังเลย
นั่นแหละจังว่าทำเฮือนทำเทียงอันนี้ก็มี
อันที่หน้าเฮ็ดอยู่กับหน้าแบบหน้ามูนบ่
ของหน้าเพิ่นหน้าเพิ่น
หน้ามูหน้าปู
หน้ามูนหากบ่ทันได้ บ่ทันได้ปันกันบ่
บ่ทันละปันกัน
ปั้นไห ปัน
จัก
อืม
ให้กับพี่น้องหลายคนก็
สิได้หน่อยได้หลายเท่าใดบ่จัก
อืมลูกหลายเนาะ
อืม
ลูกเพิ่นก็หลาย
ลูกคนก็หลายแล้วก็ปันกันเห็ดก็จน
อืมอืมอืม
ปันกันเฮ็ดบ่กุ้มกิน
บ่กุ้มกินนั่นแหละ
พูดเหมือนกัน
ลูกคนก็หลายก็ปันกันเห็ดก็บ่กุ้ม
ลูกเพิ่นก็หลายก็ปันกันเฮ็ด
อืม เขาจะถามอยากได้เด้ผู้น้อยนะเขาจะว่าเขาเราบ่ให้บ่ โอ้ยบ่ให้แล้วว่ามันก็สิแพง
นอนแล้ว
น่ะ
ขนมนอนแล้ว
อือ ขนาดนอนแล้วพี่น้องได้ห่อได้ขนมห่อหนึ่งแล้วรับ
นอนแล้วห่อห่อขนม
รับง่ายรับได้เด้
ได้ขนม
เฮาก็บ่ได้ฮู้จักว่าเพิ่นสิถูกปานนี้เด้
อยากได้แต่เฮือนแหล้วอยู่พอได้อยู่บัดส้นเนาะ
เฮาก็ เฮาก็บ่ได้มาเนาะเฮาก็บ่ได้มาเห็น
บ่ได้หลายกะ
อ่าพอได้ก็พอได้ส้นแดดส้นพ้นนะนะยามฟ้าลงฝนตกพอได้อยู่
ได้หลายก็ได้แผ่นได้ผ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดนี่นะ
เออ
ก็ยังไข่ได้แผ่นได้ผ้า
แบบยามฝนตกมาแล้วแบบแค่ตั้งมันก็บ่อยู่แล้วมันเปื่อยเนาะมันก็ขาดมันก็
อืม
สาดเข้ามามันก็เปียกเบิด
อืม
แต่ว่าแล้วเถื่อฝนตกมาแห้งๆล้มเลยลูกคุบลูกลงไปอยู่ตาราง
อืม
ไปอยู่ในสายตารางเหรอ
ยืน
อยู่
แล้วก็ยืนอยู่เวลาลมพายุมาแต่เก่านี่
ยืนอยู่ บัดพ้นเช้าแล้วก็คุบลูกขึ้นมา
อืม
มันเศร้าแล้วฮุบลูกขึ้นมา
หมอแหงแต่กระโปรงนี่ตกลงบนละผูแถวเดิน
อืม
ยามมาเช้าแล้วจะหาเก็บเอาเสื้อผ้าให้ลูกก็
อืม
เก็บเอาแล้วแล้วก็ไปตากน้ำพายแล้วก็มาแล้วก็ไล่แล้วก็เอาไปพาดใส่น้ำหัวไว้ให้มันแห้ง
อืม
พอได้ให้ลูกนุ่ง
ไม่กินเลยขอบใจเด้อลูกเด้อ
ชีวิตพี่น้อง ชีวิตคนเฮา ผู้รวยก็รวยอาไทอาว่าผู้ทุกข์ก็ทุกข์
ชีวิตคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะ
นี่นะ
เลือกเกิดบ่ได้มีสองมือสองตีนให้ได้มันมันมันวาสนาของเฮาเนาะ
อืมบ่ได้
หมู่พาหาหยังก็หาหมู่พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหักบ่ได้
หาหักบ่ได้เออ หักบ่ได้จะเห็นได้สู้
อืม พอจะได้กินใส่ปาก
สู้เออพอได้กินใส่แต่ปาก
เฮ็ดหน้ากับพี่น้องเอ้ยจนบ่กุ้มกินกุ้มอยาก
หากใครไหนแต่ลูกมันผลยังเป็นคุเป็นคน
เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดไปได้แล้วบ่มีรถมีรางอะหยังก็บ่มี
มีแต่ของเพิ่นเสาเพิ่น
อืม
อย่างเงี้ยน้อง
คัน
ได้เขาได้หน้ามากค่ะ แบ่งให้เพิ่นแน่ค่ารถค่าล่างเพิ่น
อืม หน้าก็น้อยบ่หลายพี่น้อง
หน้าก็ละให้ช่องให้เออ
แล้วก็ยังได้ไปเสียค่าอันค่ารถให้เพิ่นอีกได้เสียเขาค่ารถ
ค่ารถไถ
เขาคารถเพิ่น
ค่ารถไถ
เฮ็ดหน้าก็ได้
ไถเพิ่น
เฮ็ดเนาะ
เมื่ออยู่ก็เมื่ออยู่เฮือนเพิ่น
อืม
บ่แม่นเฮือนเจ้าของ มาอยู่ชั่วคราว
มาอยู่ชั่วคราวพี่น้อง มาอยู่ชนชนหมู่อยู่
บ่มีบ่อนส้น อ่าบ่มีบ่อนส้นบ่อนอยู่
มันอยู่ เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็มาอยู่หน้านะฮะ อยู่เรือน
เออผู้นั้นเอาไปบวชถึงเลย
ไปแต่แต่ปีใหม่
อืม
ไปแต่แต่ปีใหม่เพิ่นแต่แล้วปีใหม่เพิ่นบวช พอได้อันเบาภาระไปนำ
อืม
ลูกหลายเฮาก็เลี้ยงบ่คุ้ม
เรื่องบ่คุ้มพี่น้องให้ไปบวชนำเขานำกับบ่คุ้ม
ข้าวน้ำสามปลาบ่พอบ่พอให้ลูก
พอแรกก็บ่มีหยังนะพี่น้อง
อืม
ลูกนั่นผู้บวชนั่นเพิ่นอันอาสาไปบวชเองอันนั้นน่ะ
มีหยัง
อืม
เพิ่นเลือกแบบ
มีแต่ลูกนี่แหละเนี่ย
อืม
มีแต่ลูกนี่แหละ
หากใครแน่เพิ่นบ่แอบ
อืม
แอบว่าอยากกินหันกินนี่กัน มีแต่บอกว่าบ่มีเงิน
บ่มีเงินก็อดเอา
บ่มีเงินซื้อให้กินให้อด
อดเอากลืนน้ำลาย
คือน้ำลายเอาเนาะ
กลืนน้ำลายเอานำเขาและมึงแนมปากเขา
อืม
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่นี่นะ
โรงเรียนก็บ่ได้เข้า
นะ นี่ก็บ่ได้เข้า
บ่มีเงินซื้อเครื่อง
บ่
บ่มี
ให้
มีเงินซื้อเครื่องให้
เงินซื้อเครื่องเสื้อผ้าให้
อืม
เงินก็บ่ได้เข้าพี่น้อง
แล้วก็
เงินก็บ่มีซื้อ
บ่มีรถขี่ไปนำ
บ่มีอัน
แม่
อืม
เสื้อมีผ้าเนาะบ่มีรถมีราง เพราะว่าโรงเรียนก็อยู่ไกลๆเนาะ
โอ้ย
อืม
โรงเรียนก็อยู่ไกล
โรงเรียนก็
แต่กะบาพี่น้อง
ไกลแน่
เสื้อผ้าหน้าแพรสิเข้าโรงเรียนก็บ่มี เข้าโรงเรียนบัด รถถีบบัด
มัน มันอยู่ไกล
รถถีบ
อืม
แล้วที่พี่น้องเห็นแหละมีแต่กงมัน
อืม
ผัดอยู่ไกลปูน
มีแต่กงรถถีบก็ได้
อยู่ไกลๆอยู่
อืม
เบิดคำสิเว้าเลยพี่น้องค่ะเว้านี่
บ่มีหยังแล้วมีแต่อยู่แต่แต่ต้นแต่โตมือ
แบบสู้
มีแต่สู้เพื่อลูก
อืม สู้เพื่อลูกนี่แต่เท่านั้น นี่แต่เพิ่นว่าสู้เพื่อลูกเพิ่นว่า
ตัวฝนตกฟ้าลงโอ้ย
อยากได้เฮือนแน่นำหำ
คือทุกข์คือยากนี่อยากได้เฮือนอยู่ พอได้ให้
ขาเนี่ยแต่ยาคา
คือบ้านคือเมืองโม
คือบ้านคือเมืองหมู่
อ่ะ
เวลาเขาหายนี่สินะ
ไปอยู่นำเขาเวลาเขาหายได้เสียเห็นแล้ว
แล้วก็ให้กระท้อเถื่อกะ
ให้ บ่ปาก
ท้อคิดว่าเจ้าของทุกข์บ่มี
อืมเขาก็หายอยู่บ่
ก็ให้
เออไปอยู่นำเขาเนาะ
เขาก็ให้เออ
ไปอยู่นำ
อาศัย
ให้
เขาผัด
เขา
ก็อดสู้ย่นจนอยู่
พี่น้องเอ้ย ไปอยู่น้ำหมู่ผัด ลูกลายเนาะพี่น้อง
ลูกหลายเออ
อยู่น้ำหมู่ผัดลูกลายผัด ตั้งแต่ลูกเฮาผัดไปงานของพระเจ้าเนาะ
เออ
หมู่ผัดหาย
หมู่ประทายว่าเฮาลูกหลาย
อืม
บ่กุ้มลูกกุ้มเต้า
อืม
อืม อิหยังก็ของเพิ่นอิหยังก็ของเพิ่น
แต่เสร็จได้เนาะผัดวัดเออ
เออเฮาผัดบ่มี
แล้วลูกลูกกะเฮาคุ้มบ่ได้เนาะ
เออ อืม
เราคุมบ่ได้เด้อพี่น้อง
อืม คุ้มบ่ได้พี่น้อง อะไรก็คุ้มบ่ได้มันเป็นนำตัวเองเนาะมันเป็นพยะตัวเองขนาด
แม่ เป็นน้ำพะยะ
เพิ่นก็บ่ได้ตั้งว่าอยากได้ปานนี้ดอกมันหัก มาคุ้มบ่ได้
พอได้แล้วเขาจะไปขาถิ่มก็พอได้เด้อพี่น้อง
แต่ผู้ลางคนเนาะผู้ลางคนก็สิถามว่าผู้ลางคนก็สิคิดคิดว่า
คือเอาลูกหลาย
ถูกคือเอาลูกหลายแท้ว่าซั่นซะผู้ลางคนก็สิคิดว่านี้
อืม
อ่าย้อนว่าเพิ่นนั้นพอแล้วก็มีพยาธิแล้วก็คุ้มก็บ่ได้อืม
พยะที่โตพยะที่โต
คุ้มบ่ได้พี่น้อง
อ่า
คันได้คันถือผ้าคันสิไปขาออกก็ญาติบาปได้พี่น้องเอ้ย
ตะกี้ก็
มัน
ดีแท้ที่มีแต่
สิขาออกผู้นี้
อยู่
ปลาให้เกิด
มันอยู่ มันอยู่แล้วก็ออกแล้วก็เลี้ยงไปเนาะ
อ่า
ในหลายคนเนาะ
เพิ่นอยากมาเกิดนำเด้ค่ะ
อืม
กะสู้ ถูกก็อดอยู่และเฮ็ดได้
อืม
เพิ่นได้มาเกิดนำเลย
อืม
นั่นแหละพี่น้องคือตาเห็นนั่นแหละพี่น้อง ทุกข์ยากลำบาก เฮาก็ได้มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่แหละ แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่าบ่มีหยังจักอย่างเลย
อืมบ่มีหยัง
ช่วยเชียร์ช่วยดันช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัว บ่าวสิงกับสาวลำไพเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นไหม
ไปพี่น้องอยู่ดีมีแหงมาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เฮาก็สิได้ไปเรื่อยๆไปด
สบายดีไป
สบายดีลูก
ี <laughs>